อันนี้นะคะคราบแบบที่เห็นนะคะ ขนาดนี้เลยนะคะ คราบพวกแบบนี้ค่ะ ฝังแน่นแบบนี้ เราสามารถนะคะเนี่ยค่ะ ใส่น้ำยาเข้มข้นนะคะ ผสมน้ำอย่ามากนะคะ แล้วแช่ทิ้งไว้นานๆเลยค่ะ อันนี้แช่ทิ้งได้มาประมาณสักพักหนึ่งแล้วนะคะ พอเนี่ยนะคะปุ๊บ ประมาณนี้นะคะ เราแช่ทิ้งไว้แล้วเราก็มาขัดเนี่ยค่ะ มันก็จะออกง่ายเลยค่ะ เพราะว่ามันก็จะนิ่มขึ้น พวกคราบเนี้ยค่ะ เป็นพวกคราบน้ำมันคราบอะไรที่ติดแน่นนะคะ ประมาณนี้ค่ะ พอเราแช่ทิ้งประมาณแบบนี้นะคะ แล้วเราก็มาขัดเนี่ยค่ะ มันจะออกง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ลองดูนะคะ น้ำยาทำความสะอาดนี้ เหมาะกับการล้างหม้อดีจริงๆเลยค่ะ แต่ถ้ายิ่งเป็นพวกคราบใหม่ๆนะคะ ออกง่ายมากๆเลยค่ะ เราอย่ารอให้เขาสะสมจนเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นความเชื่อของ ผู้ใหญ่โบราณนะคะว่าถ้าเราไม่ล้างก้นหม้อค่ะ หม้อก็จะหนาๆ ก็ที่จริงก็จะใช่นะคะ ในส่วนหนึ่งคือว่าก้นหม้อมันจะหนาแต่ว่าเราก็จะรู้สึกว่ามันไม่ดีอะค่ะ มันไม่สะอาด เพราะฉะนั้นเราล้างทุกวันมันจะดีกว่านะคะ อย่างนี้นะคะคราบแบบนี้ค่ะ พอเราแช่แบบนี้ค่ะ ทิ้งไว้ พอเรามาขัดเนี่ยค่ะ มันจะออกง่ายแบบนี้เลยค่ะ ใช้ฝอยนะคะ ขัดเบาๆก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ